ไฮยะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว AIS eSports เบื่อเบื่อกันอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าหากว่าใช่เนี่ยก็พอดีเป๊ะเลย เพราะว่าวันนี้นะคะ พวกเราจะมาแนะนำเกมสุดน่ารักที่เพิ่งวางขายไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ นั่นก็คือเกม Cozy Grove นั่นเองค่ะ Cozy Grove นะคะ เป็นเกมแนวจำลองการใช้ชีวิต ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นลูกเสือตัวน้อย ที่ไปติดอยู่ในเกาะที่มันเต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณ แต่ว่าไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ ดูจากภาพในเกมได้เลย เราเนี่ยต้องคอยช่วยเหลือเหล่าวิญญาณที่อยู่ในเกาะทำภารกิจต่างๆ โดยวิญญาณแต่ละดวงนะคะ ก็จะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป เราต้องทำภารกิจที่ได้รับมา เพื่อปลดล็อกค่าความสัมพันธ์กับตัวละครในเกาะ เพราะว่าวิญญาณแต่ละตัวในเกาะเนี่ยสูญเสียความทรงจำ การทำภารกิจที่พวกวิญญาณร้องขอนะคะ ก็จะเป็นการฟื้นฟูความทรงจำของเหล่าวิญญาณด้วย ซึ่งถ้าหากจะให้เทียบกับเกมที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ เกมนี้ก็คงจะเป็นแนวเดียวกับ Animal Crossing นั่นแหละค่ะ เพราะว่านอกจากจะมีภารกิจให้เราได้ทำแล้วเนี่ย ภายในเกมก็ยังสามารถเล่นได้แบบค่อนข้างอิสระเลย ทั้งตกปลา ทำฟาร์ม สร้างบ้าน หรือว่าเลี้ยงสัตว์ แต่ถึงจะมีอะไรให้เราได้ทำมากมายนะคะ แต่จุดมุ่งหมายหลักๆของเกมเนี่ยก็คือการหาเงินมาซื้อสิ่งก่อสร้างและก็พัฒนาเกาะของเรานั่นเอง เริ่มเลยนะคะ เกาะเราจะเล็กนิดเดียว แล้วก็จะขยายพื้นที่ไปเรื่อย ๆ ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะก็คือการทำภารกิจกับวิญญาณ และเราเนี่ยจะได้รับไอเทมท่อนไม้เพื่อนำมาใส่กองไฟ เป็นการขยายอาณาเขตของเกาะค่ะ แต่ก็มีจุดหนึ่งนะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะนับเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียของเกมดี นั่นคือในแต่ละวันเนี่ยตัวเกมจะจำกัดภารกิจที่สามารถรับได้ ก็คือเราไม่สามารถไปไล่ทำ quest กับ NPC แบบรวดเดียวจบได้นั่นแหละค่ะ ต้องอาศัยเวลาในการเล่นพอสมควรเลย ภาพในเกมนะคะ ก็เป็นแนวการ์ตูน 2D สุดน่ารัก แต่ละตัวละครเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีสีสันสวยงาม บรรยากาศในเกมก็จะเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาที่เปลี่ยนไปของเกมด้วยนะคะ ดนตรีประกอบในเกมนะคะ ก็ไพเราะธีมเพลงเนี่ยเป็นแนวสดใสเข้ากับตัวเกมได้ดีเลยล่ะค่ะ ช่วงนี้นะคะก็กลับมาเก็บตัวอยู่บ้านกันอีกรอบนึงแล้ว ใครที่เหงาๆเบื่อๆไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ซื้อเกมนี้มานั่งเล่นนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเพลิดเพลินไปได้ระยะหนึ่งเลยล่ะค่ะ ลองไปหาซื้อมาเล่นดูกันได้นะคะสำหรับเกม Cozy Grove ลดราคาเหลือเพียงแค่ 215 บาทจนเกือบๆสิ้นเดือนนี้เลยล่ะ และก่อนที่จะรีบพุ่งไปกดซื้อเกมมานั่งเล่นกันนะคะ ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้พวกเรา AIS eSports กันด้วยนะ กดปุ่มติดตามไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะขนเกมดีๆ หนุกๆ มาแบ่งปันทุกคนกันอีกบ่อยๆ เลยล่ะค่ะ และกลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะทุกคนไฮยา